สวัสดีครับ เพื่อน กลุ่มสมาชิก Happy Day ทุกท่านครับ วันนี้นับเป็นโอกาสดี ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมพบปะสังสรรค์ เนื่องในวัน ปีใหม่ไทยคือวันสงกรานต์ ได้มาร่วมสังสรรค์พบปะกันในบ้านของคุณกุ๊กที่บางบอน ก็ขอให้เพื่อนเราทุกคนทั้งคณะ จงมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีชัย นะมีความสุขมีความเจริญร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับและโอกาสหน้าเราก็จะได้นัดพบกันเรื่อยๆในกลุ่มเพื่อนของ Happy Day นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตาละ20ร่ำรวยกันนะครับขอบคุณครับ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระณ วันสงกรานต์กันเอ่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย หรือที่ประเพณีเรียกว่างานสงกรานต์ พวกเราก็ได้สาดน้ำกันมาแล้ว นะครับ เรามีความสุขกัน ในปีที่ผ่านมา และผมหวังว่าพวกเราทุกๆคน จะมีความสุขกันต่อๆไป แล้วเราก็มิตรภาพที่เรามีอยู่ก็ขอให้ ติดตามพวกเราไปตลอด นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของเราต้องแข็งแรง นะครับ เพื่อจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ นะฮะ วันนี้เรามารวมอยู่ที่บ้านคุณกุ๊กนี่ เพื่อฉลองงานสงกรานต์หรืองานปีใหม่ พวกเราเท่าที่ดูก็มีความสุขกันมากๆและหวังว่าเราคงจะได้พบกัน อย่างน้อยสักทุกๆเดือนก็ยังดีนะครับ ก็ขอให้สวัสดีทุกๆคนครับ
หมอพูดสั้นๆนะ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไร รวมใจไปเปล่า
好，诸位朋友，诸位亲爱亲爱爱爱爱朋友，今日作为宋江做是暹罗，暹罗的生意，变种，诸位朋友，身体健康，诸事合祥，四季兴隆，样样好。地震出去20，咱个行个40，诸位莫没定，每个月坚持来相我，莫算老年，有老有有钱，这些。
อย่ามัวรีรอ อย่าทำตามอยนิดพอใจชื่อ ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน พออายุยืนนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรรวมใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละครอย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยมันเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่น สุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำตามรอยนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืน
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่าน ในโอกาสวันตรุษสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ พวกเราได้มาพบปะสังสรรค์กันและถือเป็นบุญวาสนาดีที่เราได้รู้จักกัน เป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะก็สิ่งใดที่เราเคย ทำผิดพลั้งหรือว่า ไม่ถูก กาลเทศะก็ในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขใจมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ คุณรู้ไหมว่าก่อนที่จะ